สามสี่ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ไดแอนค่ะ จริยา ก่ำพรมราชค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
หมายเลขสิบเอ็ดนะครับแดนมีแรงบันดาลใจในการประกวดครั้งนี้ยังไงบ้างครับ
แรงบันดาลใจในการประกวดใช่ไหมคะ ก็คิดว่าตัวเองเป็นคนเซ็กซี่นิดนึงอะไรประมาณนี้ <laughs> ด้วยการแต่งตัวค่ะ ด้วยการแต่งตัวด้วยรอยยิ้มอะไรประมาณนี้ก็เลยมาประกวดค่ะ
ทราบข่าวการประกวดหรือว่ามีใครแนะนำเข้าประกวดนะครับ
ไม่มีใครแนะนำเข้าประกวดค่ะ แต่ว่าทราบข่าวมาจากเว็บไซต์ก็เลยลองสมัครมา
ผลงาน ผลงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับเคย
ผลงานที่ผ่านมานะคะ ก็ส่วนมากประกวดร้องเพลงค่ะ แล้วก็รับงานถ่ายแบบถ่ายบิกินี่อะไรประมาณนี้
ร้องเพลงแนวไหนครับ
ค่ะ ก็ร้องเกือบทุกแนวอะค่ะพี่
ฝากเพลงอะไรให้แฟนๆบ้างครับลองสักท่อนหนึ่ง
<laughs> สักหนึ่งเพลงใช่ไหมคะ ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอแค่ยอมฝืนใจ ตัวเอง ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว อย่างน้อยครั้งหนึ่ง ที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กัน แค่นั้นก็ดีมากมาย ขอบคุณค่ะ
ประทับใจอะไรในการประกวดครั้งนี้บ้างครับ
ทุกๆอย่างเลยค่ะพี่รวมถึงทีมงานเพื่อนๆน่ารักทุกๆคนเลยค่ะ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับสนิทกับใครเป็นพิเศษไหมครับ
สนิทกับใครเป็นพิเศษส่วนมากก็ก็คุยได้กับทุกคนนะคะ ก็มีมีน้องคนนึงน้องซันด้าเขาเป็นเด็กๆอายุสิบเจ็ดก็ก็ส่วนมากจะจะคุยกันพิเศษนิดนึง แต่ว่ากับเพื่อนๆทุกคนก็โอเคค่ะ happy น่ารักกันทุกคน
วันนี้ซันด้าไม่มาจะฝากอะไรถึงซันด้าบ้างครับ
ก็บอกว่าน้องซันด้าพรุ่งนี้สู้ๆนะคะ
นะครับสมมติว่าวันที่สิบสองเกิดเข้ารอบลึกๆหนึ่งในห้าหรือไม่ก็ได้มิส maxim เลย
ค่ะ
ชีวิตจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน
แน่นอนค่ะพี่คงต้องเปลี่ยนไปนะคะด้วย อาจจะไม่มีเวลาเหมือนอย่างที่เคย เพราะว่าด้วยอาจจะมีงานเข้ามาเยอะแยะอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คงทำให้ชีวิตดูวุ่นวายขึ้นอีกระดับหนึ่ง <laughs> เพราะว่าต้องได้เริ่มทำงานแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้เรียนหรือทำงานครับ
ตอนนี้เรียนค่ะ
ปีอะไรคณะอะไรครับ
ปีสองคณะนิเทศค่ะ
แล้วสิบสองนี้มีหนักใจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
สิบสองนี้มีหนักใจไหม ไม่ค่ะพี่เต็มที่ค่ะเต็มร้อยแค่พกความมั่นใจไปก็แค่นั้นพอ
คิดว่าเสน่ห์ของแอนอยู่ที่ไหนครับ
เสน่ห์อยู่ที่รอยยิ้มค่ะ
แล้ววันที่สิบสองจะกระชากใจกรรมการยังไงดีครับ
ก็ จะกระชากใจกรรมการด้วย ก็คงจะเป็นรอยยิ้มก่อนนะ เป็นอันดับแรกแล้วก็อาจจะมี อะไรเล็กๆน้อยๆให้กรรมการประมาณนั้น
นางแบบซุปเปอร์โมเดลในใจของแอนคือ
<laughs> นางแบบซูเปอร์โมเดลในใจเหรอคะ ชอบแพนเค้กค่ะเขมเขมนิจจามิกร
เพราะว่า
เพราะว่าเขาเขาหุ่นดีนะ แล้วเขาก็เออ เขาหุ่นดีเขาเขาหน้าตาน่ารักอะค่ะ แล้วก็เวลาแสดงละครอะไรเงี้ยเขาก็เก่งก็เลยชอบเขา ค่ะ
ฝากถึงน้องๆที่กำลังตัดสินใจเข้าประกวดในปีหน้าครับว่า ว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศการประกวด
พกพาความเซ็กซี่แล้วก็ความมั่นใจค่ะแล้วก็สมัครแค่นั้นเองค่ะ
ขอถามเรื่องส่วนตัวบ้างนะครับ
ได้ค่ะ
ดาราที่ชอบดาราชายที่ชอบ
ดาราชายที่ชอบเหรอคะชอบเยอะค่ะปอทฤษฎีเอสวรลิศ เยอะค่ะพี่ประมาณนั้น
แสดงว่าสเปคผู้ชายก็มีหลากหลาย
ประมาณ หลากหลายเออไม่ใช่ขนาดนั้นไม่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 
ครับเอาเด่นๆเด่นๆที่
เด่นเด่นที่ชอบเหรอ เด่นเด่นที่ชอบนะขอนึกแป๊บหนึ่งนะคะพี่ มันก็นะมันก็พูดลำบากเอาพี่เอสละกันพี่เอสวรลิศ
นิสัยต้องเป็นยังไงครับผู้ชายที่ชอบ
ผู้ชายที่ชอบชอบชอบคนโรแมนติกค่ะ ชอบคนโรแมนติกแล้วก็ขี้เล่นนิดนึงแล้วก็ถ้าผู้ชายร้องเพลงเพอก็จะดีเพราะว่า
แล้วนิสัย
ขา
นิสัยแบบไหนที่ไม่ชอบเลย
นิสัยแบบไหนที่ไม่ชอบเลยเหรอ ไม่ชอบคนโกหกค่ะไม่ชอบผู้ชายโกหก เพราะว่าหนูหนูจะหนูจะแฟร์อะค่ะพี่กับทุกๆเรื่องแล้วซึ่ง ซึ่งคือถ้ามีอะไรให้คุยกันแบบนี้ซึ่งไม่ชอบให้มาโกหกค่ะ
ถ้าผู้ชายเดินมาเนี่ยจะมองส่วนไหนของผู้ชายเดิน
มองตาค่ะ
ทำไมอะครับ
<laughs> ชอบผู้ชายตาสวยชอบผู้ชายตาที่เจ้าชู้เจ้าชู้น่ะก็คือแบบ เอ่อชอบชอบผู้ชายที่ตาดู เซ็กซี่เซ็กซี่เยิ้มเยิ้มแบบว่าตาหวานหวานนะคะก็คือสรุปง่ายๆก็คือชอบผู้ชายเจ้าชู้อะค่ะ
ระหว่างระหว่างนิสัยหน้าตาฐานะอะไรเป็นสิ่งแรกที่แดนจะพิจารณา
สิ่งแรกที่ไดจะมองนะคะ คือไดคิดว่าทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าจะมองหน้าตานะคะก็คือต้องมองหน้าตาก่อนเป็นระดับแรกนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องนิสัยใจคออะไรเงี้ยก็ค่อยตามมากันทีหลังก็คือว่าเราก็ต้องคุยก็มีการศึกษานิสัยใจคอปรับเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องฐานะนะคะก็ไม่สำคัญนะคะสำหรับตัวไดแอนเองเพราะว่า เราก็สามารถที่จะทำมาหากินของเราได้อย่างเงี้ยก็คือเราก็ไม่ไม่ต้องเอ่อ จะต้องรวยมากอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะคะ ค่ะ
ถามเรื่องผู้ชายมาก็เยอะแล้วที่ถามมาเนี่ยหาเจอหรือยังครับ
ไม่เจอเลยค่ะพี่
ประกาศเลยประกาศผ่านกล้อง
<laughs> อันนี้ ก็ ช่วยเข้ามาจีบกันด้วยนิดนึงอะไรประมาณนี้ไม่ต้องกลัวนะคะเป็นคนหน้าหยิ่งเฉยๆแต่จริงๆไม่หยิ่งค่ะเป็นคนขี้เล่นค่ะนิสัยดี
คำถามลับสุดยอด First Kiss
<laughs> First kiss
จูบครั้งแรก
First kiss ตอนอนุบาลค่ะ <laughs> ไกลไปไหมคะตอนเด็กเลย ค่ะ First kiss ตอนอนุบาล <laughs> แต่
สุดท้าย
ค่ะแต่ว่าก็จำไม่ได้แล้วว่ากับใคร
กับใคร
เด็กๆไงเด็กๆเล่นกัน
อ๋อครับอ่ะสุดท้ายฝากถึงงานรอบตัดสินนะครับรอบชิง
ก็ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจไดแอนด้วยนะคะแล้วก็มาเชียร์กันเยอะๆด้วยนะคะ ช่วยโหวตให้ก็ดีค่ะ
หมายเลข